พามาชม อุโมงค์ดอกเฟื่องฟ้า แล้วก็อุโมงค์ไฟ ที่จริงอุโมงค์ไฟเขาต้องมาตอนกลางคืนครับ เพราะว่าเพิ่นสิประดับไฟหลายพันดวง นั่นแหละครับ อยู่ด้านล่างนั่นแหละ เป็นโค้งๆอะ อุโมงค์เดินเข้าไป ตรงอุโมงค์อันต้นเฟื่องฟ้า โรงแรมแห่งนี้ก็อยู่เขตหาดพาราครับ บ้านฉาง เยื้องแต่ทะเลพุ่นละ พื้นที่ของโรงแรม พื้นที่ส่วนตัวเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าแนะนำให้มาตอนกลางคืนว่าซั่น เพื่อเพิ่นประดับไฟเต็มนี่ ต้นเฟื่องฟ้าเป็นอุโมงค์น่ะสิประดับไฟ มันสิงามกว่านี้ครับ เฮามากลางวัน กลางวันก็เห็นประมาณนี้แหละ บ่มีไฟเด้ ไม่มีไฟ ฮ้อนแดด สิเป็นอุโมงค์ตัวนี้แหละครับ เพิ่นกำลังจัดไฟใส่ อย่างต้นไม้นี่ก็ประดับไฟ เอาไฟอ้อมเบิดนี่ ซุ้มอุโมงค์นี่เพิ่นก็วิ่งสายไฟเต็มเลยนี่ กลางวันนี่เฮาสิบ่รู้ดอกว่ามันมีไฟ อุโมงค์เฟื่องฟ้า จังอันครอบสีหลายสีนี่กลางคืนออกไฟ เสานี่ก็เสาหลอดไฟคือกัน อันนี้จะเป็นหอย ในทะเลมันเอามาประดับ ติดไฟมัดไฟไว้อ้อม มีโอกาสก็สิมากลางคืนครับ เพราะว่ามันเปิด แนะนำให้มาตอนกลางคืนเพิ่นว่า เดินชมคร่าวๆครับ อันหอยเป็นหัวคือจั่งหมวกกันน็อกนั่นสิเป็น มันเลียนแบบแมงกะพรุนครับ เป็นทรงทรงแมงกะพรุน แล้วก็ปลาหมึก นี่ครับทรงแมงกะพรุนนั่น กลางคืนประดับไฟสุดยอดเลย แมงกะพรุนมีหลายตัว แมงกะพรุน ตัวนี้สิเป็นปลาหมึกครับ ปลาหมึกยักษ์ ประดับไฟไปเบิดแล้ว สิเปิดตอนกลางคืนอย่างเดียว เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอกบอกว่ามาตอนกลางคืนมันจั่งสิงามว่าซั่น มันจะเป็นพื้นที่ของโรงแรมเพิ่นครับ เขตโรงแรมเพิ่นนั่น เพิ่นก็เปิดให้เขาชม คนภายนอกพร้อม บ่ บ่จำเป็นต้องมาพักโรงแรม คนภายนอกก็เข้ามาได้เพิ่นว่า แต่ว่าเราก็มา เดินชมกลางวันไปก่อนครับ กลางคืนมีโอกาสมาถ่ายรูป ให้เบิ่ง รูปหัวใจ ประดับไฟ ต้น ดอกไม้ใหญ่ๆ ดอกไม้ปลอมแล้วก็เดินสายไฟไปหมด ข้างบนพุ่นก็มี นี่ครับซุ้มดอกไม้เพิ่น ซุ้มเฟื่องฟ้าเพิ่นว่า ติดไฟไปเบิดละ กลางคืนนี่มองเข้ามานี่โอ้ย ไฟหลายสี ขอบคุณกับการรับชมเด้อครับ